อ่ะ trend line ถูกไหม เนี่ยมีจุดกลับตัวคุณก็ตี trend line หลุดไหมหลุด trend line เนาะอันนี้ก็ถือว่า ช่วงขึ้นตรงนี้จบละอันนี้เราก็ ต้องมาดูว่า trend line เส้นล่างเนี่ยจะหลุดไม่หลุดถูกไหมครับ แล้วมันก็จะมีอะไรครับมีแนวรับอยู่ตรงนี้คือหน้าตามันเหมือน advance ไง ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย ถึงบอกว่าไม่ต้องดูก็ได้หน้าตามันไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับ ถูกไหม ก็มีแนวรับตรงนี้ถูกไหมครับ เนี่ยเลี้ยวลงมาเด้งก็คือแนวรับตรงนี้ถูกไหม ก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็ลงมาตรงนี้ไง ซึ่งถ้าลงมาแนวรับข้างล่างแล้วหลุดเส้นส้มก็แปลว่า ไอ้เทรนชุดที่ขึ้นมาข้างล่างมันจบแล้ว ซึ่งมันก็จะน่าเกลียดไง ถึงยังไม่ค่อยอยากจะให้ดูให้มันก็เดี๋ยวจะอกสั่นขวัญหายนะครับ ก็ต้องรอดูว่า จะหลุดไม่หลุด เข้าใจไหมครับ คุณว่าหลุดไม่หลุด กราฟละวีคนะนี่กราฟละสัปดาห์ หลุดไม่หลุด ไม่รู้ครับไปลุ้นเอาอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคต ใครจะไปรู้ แล้วจะรู้ได้ไงก็หลุดก็รู้อะ หลุดก็รู้ นะครับหลุดก็รู้เนาะ โอเค ไปเส้นค่าเฉลี่ยกันดีกว่า เส้นค่าเฉลี่ยมันคือเส้นแนวรองรับ ที่เคลื่อนไหวไปตามเทรนด์ นะครับ ก็คือ เป็นการเอาราคาของแต่ละแท่งเนี่ยมาเฉลี่ย นะครับซึ่งมันก็มีวิธีการเฉลี่ยหลายๆแบบหลายๆแบบ อย่างถ้าสมมติเป็นเส้น5วันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ราคาปิด เส้นค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ใช้ราคาปิดเอามาเฉลี่ย นะครับเอาราคาปิดมาเฉลี่ยว่า เฉลี่ยเท่าไหร่ซึ่งมันมีวิธีการเฉลี่ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายตามวิธีทางคณิตศาสตร์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับโดยปกติถ้าพูดถึงการเฉลี่ย ตัวเลข5ตัวเลขเฉลี่ยคุณทำยังไงครับ บวกกันหาร5นั่นคือ simple moving average ครับ คือเอาง่ายๆ simple ก็คือบวกกันหาร จำนวนมัน แล้วก็ เอาข้อมูลราคาปิดของราคา5แท่ง บวกแล้วก็หาร5แล้วก็พอดจุดไปจุดหนึ่ง นึกออกไหม 1 2 3 4 5 ราคาปิดของราคา5แท่งมาคำนวณเสร็จพอจุดมาจุดหนึ่ง พอมีแท่งราคาใหม่ ก็เอา5แท่งย้อนหลังมาคำนวณแล้วก็พอจุดไปอีกจุดหนึ่ง มีแท่งราคาใหม่ก็เอาราคามา5แท่งพอจุดไปอีกจุดหนึ่งอันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย5วัน คุณก็เชื่อมเส้นเข้าหากัน แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าราคามันขึ้นไปเรื่อยๆเส้นค่าเฉลี่ยก็จะถูกยก ตามขึ้นไปเรื่อยเพราะค่าเฉลี่ยมันสูงขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้า ราคามาเริ่มทรงตัว แปลว่าอะไรครับแปลว่าค่าเฉลี่ยก็จะเริ่มไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงถูกไหมเส้นค่าเฉลี่ยก็จะไปข้างๆเนาะไหมครับถ้าราคาเริ่มต่ำลงก็แปลว่า ค่าเฉลี่ยก็จะเริ่มลดลงเส้นค่าเฉลี่ยก็จะเริ่มปรับตัวลงตาม นึกออกไหมครับ นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ แท่งราคามันตัดลงมาอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย ราคาตัดลงมาอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าแนวโน้มมันเริ่มเปลี่ยนเป็นขาลงไง นึกออกไหม แนวโน้มมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นขาลงถ้าราคายังลอยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่ดังนั้นเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะช่วยบอกแนวโน้ม ให้กับเรา นะครับ บอกแนวโน้มให้กับเรา คราวนี้วิธีการเฉลี่ยเนี่ยมันมีวิธีการเฉลี่ยหลายแบบแต่ที่เป็นที่นิยมเนี่ยจะคือ SMA แล้วก็ EMA นะครับ SMA คือ Simple Moving Average ก็คือถ้าเป็น 5 ก็บวกกันหาร 5 ง่ายๆ EMA เป็น Exponential ก็มีวิธีการเฉลี่ย นะครับ คือเนื่องจากวิธีการเฉลี่ยแบบ exponential เนี่ยแบบ EMA เนี่ยมันจะให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับค่าที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมากกว่า นะครับ มากกว่า สมมติมีแท่งราคา 5 แท่ง การให้น้ำหนัก ของ Simple Moving Average SMA มันจะให้น้ำหนักทุกๆแท่งเท่าๆกัน มันถึงจับบวกกันหาร 5 นะครับแต่ exponential ไม่ใช่ exponential จะให้น้ำหนักกับแท่งราคา ปัจจุบันมากที่สุด แล้วแท่งราคาที่ห่างจากปัจจุบันน้อยที่สุด ดังนั้น มันจะตอบสนองกับราคาปัจจุบันได้ดีกว่า ในแง่ของ exponential นะครับ ดังนั้นเมื่อราคาเปลี่ยน character ของ EMA คือจะเส้นจะเปลี่ยนเร็ว แต่ข้อเสียของมันคือ เมื่อมันเปลี่ยนเร็วมันก็จะเกิดสัญญาณหลอก ขึ้นได้เยอะ แล้วก็อ่อนไหวกับราคาปัจจุบันได้มาก นะครับ พอเราไปทำ คุณก็จะเห็นเส้นสีฟ้าคือเส้น SMA เส้นสีส้มคือเส้น EMA คุณก็จะเห็นว่าเวลาที่ราคามันปรับตัวเนี่ย ราคาปรับตัววิ่งขึ้นตรงลูกศรสีชมพูเห็นไหม เส้นสีส้มเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว อย่างบริเวณนี้เห็นไหมเปลี่ยนแปลงเร็ว ไหมครับราคาทิ้งลงมาเส้นสีส้มปรับลงเร็วกว่าเส้นสีฟ้าเห็นไหมครับ นะครับ ราคาเลี้ยวกลับขึ้นเส้นสีส้มเลี้ยวกลับเส้นสีฟ้ายังค่อยๆ curve ขึ้นช้ากว่าเห็นไหมครับ ดังนั้น โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ เส้นค่าเฉลี่ยเป็น EMA มากกว่า SMA นะครับใช้ EMA มากกว่า SMA นะครับ เพื่อตอบสนองกับราคาปัจจุบัน พารามิเตอร์ที่เราจะมักจะใช้กันก็จะมีหลายระยะอาจจะเป็น 50 25 75 200 นะครับแต่คราวนี้เนี่ยในส่วนของผมเองเนี่ยผมจะ reference ตามหนังสือชื่อ Trading Chaos ของดร. Bill Williams นะครับ ก็จะ recommend ให้ใช้เส้น 5 วัน 35 วัน 15 90 ส่วนไอ้233นี่ผมใช้ของผมเอง นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 เส้น นะครับ มีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ เส้น พวกนี้จะเป็นเส้นแนวรองรับธรรมชาติคือมันจะวิ่งตามราคา ดังนั้นเวลาเส้น EMA เนี่ย ถ้าราคาวิ่งขึ้น เส้น EMA จะอยู่ข้างล่าง นะครับ ถ้าถอยมายืนราคาถอยมายืนบน EMA แล้วเนี่ย แล้ว ขึ้นไปก็แปลว่ายังไปต่อได้อยู่แต่ถ้าราคาหลุดลงมาใต้ EMA ก็แปลว่ามันเปลี่ยนทิศเป็นขาลงละ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันจะเห็นได้ชัดขึ้นถ้าราคาวิ่งลงเวลาราคาวิ่งลงเนี่ย แท่งราคาจะอยู่ข้างล่างเส้น EMA จะอยู่ข้างบน ไปดูกราฟเราจะเข้าใจนะครับ จะเห็นว่า อย่างบริเวณนี้ ราคาวิ่งขึ้น เห็นไหมครับ บริเวณนี้ราคาเป็นไงครับ วิ่งลง เห็นไหมครับ นะครับ ราคาวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลง นะครับ วิ่งลง ราคาจะอยู่ใต้เส้น วิ่งขึ้นราคาจะอยู่เหนือเส้น นะครับดังนั้น เราก็เลยจะนิยมใช้เส้น EMA เนี่ย เป็นเส้นแนวรองรับ เพื่อใช้หยุดขาดทุน นะครับ เป็นเส้นแนวรองรับในการเพื่อใช้หยุดขาดทุน จากภาพ ผมให้คุณดูจากซ้ายไปขวา นะครับ จากภาพให้คุณดูจากซ้ายไปขวา บริเวณนี้ trading range ใช่ไหมครับ ลักษณะ trading range คืออะไรครับราคาวิ่งเป็นฟันเลื่อยแล้ววิ่งสลับไปสลับมาระหว่างเส้นค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ยอยู่ตรงกลาง เห็นไหม นี่คือ trading range เห็นไหมครับ บริเวณนี้ราคาเปิด แล้ววิ่ง เกิดการเบรก เห็นไหมครับ break out เราบอกว่า break out ให้ซื้อ เห็นไหมครับ break out เราให้ซื้อก็ซื้อครับ ถ้าราคายังไม่ตกเส้นค่าเฉลี่ยให้ถือ ราคาวิ่งขึ้นไป พักลงมา ไม่ตกเส้น ให้ถือ นะครับ มาตกตรงนี้ครับ ตกเส้นให้ขายครับ ก็แปลว่าซื้อตรงนี้ หุ้นปูนซีเมนต์ซื้อ275ขายตรงนี้ขาย320นะครับเส้นสีส้มที่เห็นนี่คือเส้นค่าเฉลี่ย15วัน นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย15วัน แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าคุณใช้วิธีอย่างนี้ คุณก็ต้องสังเกตเส้นค่าเฉลี่ยให้เป็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย slope มันเป็นยังไงราคามันเป็นยังไง นะครับ เพราะบางครั้งมัน sideway มากๆอ่ะ ปัญหาก็เกิดคือ อย่างช่วงหลังๆคุณจะเห็นว่าซื้อขายซื้อขายซื้อขายเนี่ย มันวิ่งคร่อมเส้น แต่ตอนคุณเห็นตอนแรกเนี่ยคุณยังไม่รู้หรอกมันจะคร่อมหรือไม่คร่อม นะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องของเส้น อุปกรณ์ที่ชื่อ MACD มันจะมาช่วยดูอีกทีหนึ่งว่า ไอ้วิ่งข้ามเส้นหรือยืนบนเส้นอย่างเงี้ย จะซื้อหรือจะขายยังไงกำลังมันมีมากน้อยแค่ไหน นะครับ หรืออย่างหุ้นตัวนี้นะครับ ทะลุตรงนี้ ทะลุตรงนี้นะครับ ทะลุแนวต้านตรงนี้คุณอาจจะบอกว่าโอเคทะลุแนวต้านซื้อ ยืนบนเส้นถือ ทะลุซื้อยืนบนเส้นถือทะลุซื้อ ยืนบนเส้นถือทะลุซื้อตกเส้นขาย นะครับ วิธีมันไม่ได้ยากอะไรครับ ถ้าคุณดูกราฟเป็นคุณเห็นหุ้นมันวิ่งอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย นะครับ มันพักพักพักยืนบนเส้นคุณก็กัดฟันไว้ พอมันวิ่งทะลุแนวที่มันพักคุณก็ซื้อ พักพักยืนบนเส้นคุณก็กัดฟันไว้ ทะลุแนวที่มันพักคุณก็ซื้อ ถ้ามันเลี้ยวมาตกเส้นเมื่อไหร่คุณก็ขาย ก็จบแล้ว